สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม จนกระทั่งถึง สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เป็นช่วงที่มีโอกาสได้ลาภใหญ่ทรัพย์ใหญ่เข้ามานะคะ เป็นช่วงที่พระอาทิตย์โคจรมารับตำแหน่งมหาจักร อยู่ในภพลาภะ ภพที่ว่าด้วยเรื่องของโชคลาภ ด้วยเรื่องของลาภทรัพย์ ความสำเร็จของคุณนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่เจ้านาย หมายถึงความก้าวหน้า หมายถึงแสงสว่าง หมายถึงยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง เมื่อพระอาทิตย์โคจรมารับตำแหน่งใหญ่ เป็นมหาจักร อยู่ในภพลาภะ จะหมายถึงการงานที่คุณทำอยู่ณตอนนี้ การงานที่คุณผลักดันมาก่อนหน้านี้ จะมีผลตอบรับ มีผลสำเร็จที่ดีนะคะ มีโอกาสได้ลาภทรัพย์ ได้ผลกำไร ได้ผลประโยชน์ที่มันเป็นเนื้อเป็นหนัง ที่มันเป็นกอบเป็นกำเข้ามานะคะ จะไปพูดคุยเจรจาการงานตกลงในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไร ไปคุยในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ในเรื่องของงบประมาณ ในเรื่องของการที่จะให้ผู้ใหญ่มาสนับสนุนมาส่งเสริม เปิดโอกาสให้ เปิดทางให้ ไปคุยในเรื่องของการเจรจาเพื่อสร้างโอกาสสร้างความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน ไปคุยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน มันก็จะมีผลสำเร็จที่ดีนะคะ เรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสาร เรื่องของการหาประโยชน์ หาความก้าวหน้า หาความโดดเด่นเข้ามาให้กับตัวเอง ช่วงเดือนกรกฎาคมจนกระทั่งถึงสิงหาคมเนี่ยนับว่าดีและโดดเด่นมากๆนะคะ พระอาทิตย์ที่โคจรมารับตำแหน่งใหญ่เป็นมหาจักร อยู่ในภพลาภะของคุณเนี่ยหมายความว่าผู้ใหญ่ให้โชคนะคะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของลาภทรัพย์ ในแง่ของการงานการเงิน ในแง่ของทรัพย์สินสิ่งของ หรือตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะมีเกณฑ์ดีด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่การงานมีเกณฑ์ก้าวหน้าโดดเด่น มีเกณฑ์ที่จะโตแบบก้าวกระโดดได้ สำหรับบางท่านก็มีโอกาสที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะผลักดันมาก มีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายงานใหญ่งานสำคัญ งานที่มันมีความสำคัญที่มันเกี่ยวข้องกับองค์กร เป็นเรื่องของการบุกเบิกการงาน หรือมีโอกาสที่จะได้งานได้โครงการที่มันมีความสำคัญ ที่มันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ส่งผลดีต่อความก้าวหน้าของตัวคุณเองของธุรกิจการงานของหน้าที่การงานของคุณ ช่วงกรกฎาสิงหาเนี่ยมีโอกาสมากเลยนะคะ ที่จะได้เข้ามาที่จะได้ไขว่คว้าเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามหาจักรหมายถึงการต่อสู้ หมายถึงต้องสู้ก่อนถึงจะชนะ เมื่อชนะแล้วจะได้ผลสำเร็จกลับมา ดังนั้นผลของการงานต่างๆ ผลประโยชน์ต่างๆ ความก้าวหน้าต่างๆ ที่มันจะเข้ามาในช่วงที่พระอาทิตย์มาอยู่ในภพลาภะเนี่ย ก็ต้องมาจากการริเริ่ม ลงมือทำมาจากการที่ถ้าผู้ใหญ่เขาไม่เดินเข้ามาหาคุณก่อน คุณก็สามารถที่จะเดินไปหาผู้ใหญ่ก่อนได้เช่นกันนะคะ มีงาน มีโครงการอะไร มีไอเดียอะไร อยากจะเริ่มต้นตรงไหน อยากจะทำเรื่องอะไร สามารถที่จะปรึกษาผู้ใหญ่ สามารถที่จะขอชี้แนะแนวทาง ขอชี้แนะลู่ทาง สร้างโอกาสให้ตัวเองได้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่องของการงานต่างๆ มันต้องมีการบุกเบิก ต้องมีการไขว่คว้า ต้องมีการต่อยอดการงานของตัวเองด้วยนะคะ ถึงจะมีความก้าวหน้า ถึงจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี แล้วก็ในเรื่องของการงานเองก็มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งด้วยเหมือนกันนะคะ เป็นช่วงที่ได้รับการผลักดันเป็นอย่างดีจากผู้ใหญ่เจ้านาย แล้วก็ในเรื่องของการงานต่างๆ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีไอเดียเยอะนะคะ แล้วก็มันจะเป็นช่วงที่การงานมีเกณฑ์ก้าวหน้า นอกจากเพราะผู้ใหญ่เจ้านายให้โอกาส นอกจากคุณไขว่คว้าหาโอกาสเองแล้ว มันก็จะเป็นเรื่องของการที่มี connection อยู่ในมือ มีสายสัมพันธ์ในหน้าที่การงานอยู่ในมือด้วยนะคะ เป็นช่วงที่เอามาใช้ให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีศักยภาพในด้านไหน มีความรู้ความสามารถในด้านไหน สามารถที่จะเอามาใช้ให้เต็มที่เลย แล้วมันจะส่งผลดีในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน จะช่วยพลิกฟื้นเรื่องของการงานต่างๆ ที่ก่อนหน้านี้มันอาจจะชะลอไป อาจจะหยุดพัก หยุดชะงักไป กระตุ้นให้มันกลับมาดีขึ้น กระตุ้นให้มันมีช่องทาง มีลู่ทางที่คุณจะเดินไปต่อได้นะคะ แล้วช่องทางใหม่ๆเนี่ย ในอนาคตอันใกล้ มันจะส่งผลสำเร็จที่ดี ในเรื่องของความก้าวหน้า ในเรื่องของผลประโยชน์ผลกำไรที่มันจะมีเข้ามานะคะ แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของแสงสว่าง เมื่อเข้ามาอยู่ในภพลาภะ มันก็จะมีไอเดียดีๆ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการหารายได้ มีไอเดียที่มันตอบโจทย์สถานการณ์ในปัจจุบัน อะไรที่มันเคยติดขัด อะไรที่มันเคยแก้ปัญหาไม่ได้ คิดไม่ออก หลังจากที่พระอาทิตย์เข้าโคจรมารับตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพลาภะเนี่ย มันจะมีการคลี่คลายปัญหาที่ติดขัดอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ มันจะมีไอเดีย มีลู่ทาง มีช่องทางใหม่ๆ มีคนเข้ามาชี้ช่อง บอกโอกาส เปิดโอกาสให้ รวมถึงมีโอกาสที่จะเจอที่ปรึกษาดีๆ คนที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาที่ดี ทำให้คุณหลุดออกจากกรอบ หลุดออกจากกฎเกณฑ์เดิมๆ สามารถที่จะผลักดันการงานไปในทิศทางที่คุณต้องการได้มากขึ้น ทำให้มันสำเร็จตามเป้าหมายได้มากขึ้นนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ย การงานต่างๆ มันจะมีความคล่องตัวมากขึ้น มีเกณฑ์ที่จะโตแบบที่คุณต้องการได้มากขึ้นด้วยนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงาน พระอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ แต่ภพลาภะของคุณเป็นราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำนะคะ มันก็จะมีลักษณะของไฟตกน้ำอยู่ ดังนั้นในเรื่องของการงานต่างๆ มันจะมีลักษณะมีเกณฑ์ของทุกขลาภเข้ามาด้วย อาจจะดีตอนต้น แต่ว่าทำงานไปมันมีเกณฑ์ที่จะต้องบุกเบิก มีเกณฑ์ที่จะต้องบุกตะลุยด้วยตัวเองเยอะหน่อย อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย มีความเหนื่อยยากในขั้นตอนการทำงาน แต่ก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามมานะคะ หรือเป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่ได้เข้ามานะคะ ก็จะต้องมีการจัดสรรแบ่งปันผลประโยชน์ให้มันทั่วถึงกับทีมงานทุกคนด้วย กับคนที่อยู่รอบๆตัวที่ช่วยคุณทำงานด้วย กับคนที่ดีลงานด้วยกันนะคะ จะช่วยให้การงานเนี่ยมีความคล่องตัวมากขึ้น มีความราบรื่นมากขึ้น จะติดต่อประสานงานในเรื่องอะไรขอให้ใครเขาทำอะไรให้ มันก็จะสำเร็จได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการงานการเงินก็อยากให้ละเอียดถี่ถ้วนรอบคอบไว้สักหน่อยนะคะ เซฟตัวเองให้มากไว้ก่อน เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักนะคะ ทำทุกอย่างให้มันพอเหมาะพอดี เหมาะสมกับสถานการณ์ณขณะนั้นๆที่ลงมือทำนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์มีเกณฑ์ของทุกขลาภอยู่ เวลาที่ทำอะไรก็ระมัดระวังรอบคอบใส่ใจสักนิดหนึ่ง มันก็จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของงานข่าวสักหน่อย ระวังเรื่องของเอกสารการงาน การเซ็นสัญญา การจดทะเบียนต่างๆ ดูแลให้มันถูกต้องเหมาะสม ดูแลให้เอกสารต่างๆ มันมีความถูกต้อง มีความครบถ้วนนะคะ ป้องกันปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาตามหลังได้ แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ช่วงนี้ก็เช็คให้มากสักหน่อย เพราะว่าเป็นช่วงที่ดาวพุธเข้าโคจรวิปริตอยู่พอดีเลย อาจจะทำให้มีเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันผิดพลาด ที่มันอาจจะมาไม่ถูกจังหวะไม่ถูกเวลาก็ได้นะคะ ก็ระวังตรงจุดนี้กันไว้สักนิดนึง แล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของต่างๆ ช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ดี อาจจะมีการซื้อหาอะไรเข้ามาให้ตัวเองเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่มันจะมีความรู้สึกอยากให้รางวัลตัวเองนะคะ อาจจะมีการซื้ออะไรเข้ามาเปลี่ยนของเก่าที่มันอาจจะชำรุดหรืออาจจะเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาก็ได้นะคะ
ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ แอส ไอ เก้าเก้าสอง ยู ที เค ซี วาย หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ